โดยเรื่องนี้เขามาโพสต์ในเพจเรื่องเด็กๆ by หมอแอมค่ะ โพสต์ข้อความเกี่ยวกับการซื้อขายฉี่ของคนท้อง โดยระบุว่า ฮะ เพิ่งรู้ว่ามีงี้ด้วย เลยขออนุญาตหยิบมาเตือนภัยกันค่ะ โดยต้นโพสต์มาจากโพสต์หนึ่งในกลุ่มแม่ๆเล่าว่าเจอคนที่ไม่รู้จักเนาะมา inbox มา บอกว่าท้องอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ขอซื้อฉี่หรือปัสสาวะไปโกหกแฟนหน่อยว่าท้อง เพราะแฟนเนี่ยมีคนอื่น อยากให้แฟนเนี่ยกลับมาแต่งงานด้วย ซึ่งในคอมเมนต์ก็มีแม่ๆไม่น้อยเลยทีเดียว บอกว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน และบางคอมเมนต์ก็บอกว่าขายแพงๆไปเลย กล้าซื้อก็กล้าขายอืม
โอ้โฮ คือกล้าซื้อก็กล้าขายเลยนะ คือขายให้ด้วย
ใช่ค่ะ ทีนี้หมอแอมก็ได้โพสต์เนาะบอกว่าไม่ได้นะจ๊ะ ระวังน่ะจะได้รับโทษตามกฎหมายโดยเฉพาะหากผู้ชายยอมแต่งงานและสืบทราบภายหลังว่าโกหก เราจะโดนโทษถึงสองในสามของผู้กระทำผิด ฐานเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิดหลอกลวง ตัวผู้ซื้อฉี่ไปหลอกคนอื่นเนี่ยก็มีโทษเหมือนกัน จำคุกไม่เกินสามปีค่ะ
ค่ะ
ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท และการแต่งงานก็สามารถเป็นโมฆะได้ด้วย รีเซ็ตได้หากผู้ชายจับได้ว่าโกหก
เอาเป็นว่าไม่ถูกนะคุณผู้ชม คือถ้าจะไปซื้อเนี่ย ก็คือมันไม่ได้อยู่แล้ว นอกจากจะมีโทษตามกฎหมาย
อืม
เสียเงินจำคุกอะไรต่างๆเนี่ยคือการแต่งงานที่คุณแต่งงานไปถือว่าโมฆะนะถือว่าแบบไม่ได้แต่งงานกัน
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ โดยกรณีนี้เนาะสามารถฟ้องเป็นคดีอาญาข้อหาฉ้อโกงได้ตามมาตรา สามสี่หนึ่ง ค่ะ ผู้ใดโดยทุจริตหลอกลวงผู้อื่น ด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อความจริง ซึ่งควรบอกให้แจ้ง และโดยการหลอกลวงได้ไปซึ่งทรัพย์สินของผู้ถูกหลอกลวง หรือบุคคลที่สาม หรือทำให้ผู้ถูกหลอกลวงเนี่ยหรือบุคคลที่สามเนี่ยทำถอนหรือทำลายเอกสารสิทธิ ผู้นั้นกระทำความผิดฐานฉ้อโกง ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทค่ะ หรือทั้งจำทั้งปรับ
อื้อฮือคือโดนแบบว่าหมดเลยนะทั้งจำทั้งปรับเลย
อืม ใช่ ค่ะ ส่วนผู้ขายก็อาจจะต้องรับผิดฐานเป็นผู้สนับสนุน ให้กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบหก ค่ะ ผู้ใดกระทำด้วยประการใดๆ อันเป็นการช่วยเหลือ หรือให้ความสะดวกในการให้ผู้อื่นเนี่ยกระทำความผิดก่อนหรือขณะกระทำความผิด แม้ผู้กระทำความผิดจะไม่ได้รู้ถึงการช่วยเหลือ หรือให้ความสะดวกนั้นก็ตาม ผู้นั้นเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิดค่ะ ต้องระวังโทษ สองในสาม ส่วนของโทษที่กำหนดไว้นะคะอืม
อืม ค่ะ อ่า เรียกว่าผิดทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะคุณผู้ชมต้องระมัดระวัง
ค่ะ
หรือถ้าเจอใครทำแบบนี้เนี่ย เตือนกันก่อนที่จะแบบไปค้าขายอะไรกันนะ
อืม